นี่ครับไปเปิดตอนซัซี่ด้วยกันมุมนี้อันนี้ครับซัซี่ออกเกมไปทันทีแล้วมุมนี้ขึ้นมาเจองูโจกเอาละฮะ
เอาเลยครับไทย 2ทีมทำผลงานได้ดีมากจาก2ไฟต์นี้นะผู้ชมครับ
BTR
RRQ Athena กับ Power 88 ครับ คอมโบเทพครับ ยิงกระจุยยิงแหลกเลยครับ กับการแข่งขัน PUBG Mobile ชิงแชมป์โลกของ week ที่ 3 เกมที่ 3 ในรอบคัดเลือกนะครับ ขอบอกว่าทีมไทยทั้ง 2 ทีมครับ ยิงเยอะมากๆนะครับ แล้วได้มาชิงกันเองด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าแต่ละทีมจะได้กี่ kill กันบ้าง แล้วใครจะได้กินไก่ ไปลุ้นกันเลยนะครับ ระหว่าง RRQ Athena กับ Power 88 ครับ
จะไปว่ายน้ำตรงนี้ตีนเป็ดนะผู้ชม
ดูดิเหมือนนะ
ใช่ฮะแล้วออเดอร์ครับไปน็อกเล็กโอ้โหแล้วเล็กโดยสามออเดอร์หายเลย
วิกฤตหนักมากเหลือ2คนครับผมไอ้แมททอยไม่น่ารอดครับ
ยังดีกว่าหายหมดจากการไปขึ้นไปไฟนี่นะเอาจริงไม่รู้ว่าใครเป็นคนยิงด้วย
ใช่ครับผมนี่ฮะ
โอ้แล้วนี่ครับจิมมี่เปิดฝั่งตัวแม่ทอยครับบูดตายอีกหนึ่งผู้ชมฮะเอาละครับ โอ้โหไม่ว่าจะเป็น
ซ้ายบน โอ้แบบนี้สบายแล้วไม่น่าบนซ้ายนะแต่ยังมีโอกาส
ต้องครับแล้วดูกักเหมือนเดิม
โอ้กัก3เหมือนเดิมฮะ
ต้องครับ
คือเหมือนมันบีบเข้ากลางแหละแต่ว่ามันยังกักอยู่
ต้อง
นะครับ เฮ้ยแต่ว่าโนว่าไม่ยอมฮะ ไหลไปเล่นลายเดียวกับทีมซีเคทที่เพิ่งหนีมาครับและข้างล่างเนี่ย RQ B R B B Aero Wolf แน่นตับครับ
โอ้โหโนว่าแล้วตัดภาพมาอีกทีหนึ่งผู้ชมครับคิวสวิตครับจากเอ็กคิว โอ้โหนี่ครับคาหอมบอกเลย
เรียบ เอาละฮะพาวเวอร์กับกอเซนมีปัญหาแล้วกอเซนจะมาช่วยเพื่อนครับผมแล้วโถมมาจากกอไผ่จังหวะนี้ครับผมแล้วโซเคไปตัดเฟสได้เหมือนกันระเบิดย้อยมาหาวิกเตอร์เรียบร้อยยังไม่เรียบฮะ
วิกเตอร์ยังอยู่เลยแล้วมีก็มีเน็ตลอยมาโลคิดขาดอีก20 HP เท่านั้นจะตายแล้วมุมนี้โซคูครับล็อกไอได้เฉยเลย
โอ้ไอโดนสวนเข้ามาจากแกรเน่และถ้าพลาดไปพาวเวอร์จะเสียแต้มไอกำลังโดนซ้ำแต่ซ้ำไม่ได้มีฉี่คอร์สมาแล้ววิกเตอร์โดนระเบิดกอไผ่น็อกไปอีก1คนเหลือ2คนครับผม
ครั้งก็สู้คูครับล็อกทีทีมาแต่ภาพมามุมไกลสู้คูยังเจ็บอยู่แต่ไม่ตายเรามาจุดลูกแก้วกิวี่โดดยิงหายหนึ่งครับนาวี
2-1แล้วซูกูคนเดียวแล้วกอไผ่เดินมาจะค้ำให้ทีทีและซูกูสวนกลับมากอไผ่กำลังจะน็อกแล้วปิดงานได้พาวเวอร์ยังอยู่ครบทีมได้4 kill ครับผม
โอ้โห 4-0 พูนสวัสดิ์ชมครับจังหวะการเข้าทำตรงนี้ครับพาวเวอร์และนี่ครับไปเปิดตอนซัซี่ด้วยกันมุมนี้อันนี้ครับซัซี่ออกเกมไปทันทีแล้วมุมนี้ขึ้นมาเจองูโจกเอาละฮะ
เอาเลยครับไทย 2ทีมทำผลงานได้ดีมากจาก2ไฟต์นี้นะผู้ชมครับ
BTR ต้องครับผู้ชมแล้วดูวิสเปคครับลูกไปเล่นจังหวะนี้รอจังหวะอยู่เหมือนกัน โอ้แล้วได้ไป2คิวติดตรงนี้ครับอีกหนึ่งคนคือใครอะไรเส้นหรือเปล่า
ไม่แน่ใจเพราะว่าจากที่เราเห็นคือไมโครบอยเหลือแค่ซักซี่2คนครับ
โอ้โหแล้วมุมนี้ด้านข้างครับบอกเลยว่าจีนายเหลี่ยมใกล้เดินเข้าผ่านแล้วด้านหน้านี่ครับ บาอูน่า
เดีย11ดึงจังหวะอยู่ครับผม ได้เปรียบแล้วครับไม่ต้องรีบครับ G9 ต้องระวังให้ดีครับผมอยู่ใกล้กับซูเปอร์อูน่าและลักซี่รวมไปถึงโปเตโต้ด้วยครับแล้วขอยิงมาจังหวะนี้โดนสวนมาลักซี่ส่งเอิร์นี่ลงไปนอนครับ
แล้วมาขบอยกำเนี่ยโยนสวนมาด้านหน้าสี่คนหลังหินนี้โอ้โหหายไปสองเกือบตายเหมือนกัน
เอาละครับจะปีตะบีดไม่ได้ไมโครบอยโดนคอมาจากข้างหลังครึ่งหลอดไปแล้วดีทูต้องเดินส่ง
แล้วเนตนี่โอ้เราดูขึ้นไปเล่นสองคนบิสเวตจังหวะนี้แล้วอยู่ไฮครับแล้วพาราบอยได้เหลี่ยมไก่ไปคุบอย
และมุมนี้ไมโครบอยพีคมาแล้วตรงนี้ G9 ขยับไม่ได้ผมน็อกดาวน์ขึ้นไหมใครจะน็อกก่อนแล้วเป็นไมโครบอยน็อกไป
วิจูอีโอ้โหสุดท้ายครับต้องเล่นก่อนลูกเพื่อนหน้าเหลี่ยมใกล้เบียร์สเปดแล้วมาซ้ำวิจูอีตรงนี้ ไม่น่าพลาดเรียบร้อยผู้ชมครับ3 kill จาก RRQ Athena ครับ
แล้วเหลือลักซี่คนเดียว BTR ยังไม่มี kill ติดมือในเกมนี้เลยท่านผู้ชมครับซุปเปอร์อูนาเหมือนจะรู้ว่ามีคนอยู่ใกล้ๆนะครับ
ถูกต้องครับแกพยายามปาเนี่ยทางฝั่งตัวจีนายอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ครับผม
อุลจีนายแกล็อกลักซี่ล็อกบทเลยว่าตรงนี้ครับล็อกกันคาบ้านนะผู้ชมฮะ
<laughs> ออกไม่ได้นะครับ นี่น่าจะชุบขึ้นมาแล้วครับตรงนี้ ปั๊มเลือดขึ้นมา
โอ้โหแล้วขึ้นมาเล่นกันบนนี้ครับ4 คนไอ้มา4
<laughs>
คนนะครับผู้ชมครับบีบี
ขอระเบิดสัก2ลูกพอฮะส่งไปหวันแล้ววงดีดขวากลางวงไม่มีใครอยู่ในบ้านนั้นอาร์เชอร์ขยับมาได้อะ
เราดูครับแล้วตัดภาพมานี่ดันเข้ามาด้านหน้ามีลักซี่และจีนายมาแล้วด้านหลังครับเอเลวูฟครับอยู่กัน4 คน โอ้โหเราช็อปมาประตูแตกไปหนึ่งครับลักซี่ โอ้โหเป็นทางฝั่งซุปเปอร์อูน่ายิงเข้ามาใส่ลักซี่เฉยตรงนี้ผู้ชมฮะ
ต้องรีบปิด BTR ให้ไวครับตรงนี้เอิร์นนี่ปั๊มเลือดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับผมจีนายังค้ำอยู่ที่เดิม B2E ระเบิดลูกนี้เรียบ
อุลดีทูอีเนี่ยลูกนี้เขาเน้นจากรัตนทิเบศเข้าบ้านมา
เรียบ
โอ้โหแกหลบทันแล้วปาสวนมาดีทูอีต้องหลบก่อน
ไม่เรียบ แหมนายโยไปแล้วลากสี่ไม่รอดนะโอ้ยคอร์สมายังไม่เก็บได้ครับผม 11
แล้วมีเน็ตไม่อีกสักลูกหนึ่งพี่ดีทูอีแล้วต่อย
อ้าว จะเนตหมดนะ
โอ้ขอบใจ นะฮะ
โอ้โห ปั๊มแบนเนตขึ้นมาฮะลักซี่ โอ้ไม่มี first aid หรือเปล่าครับลักซี่แบบนี้ smoke กำลังจะชาร์จแล้วครับทางด้านของ RRQ Athena ครับผม อีฉีกมาระวังให้ดีครับมีแอโร่วุกอยู่แล้วเบิดลูกนี้
โอ้โหเราย้ายมาจีนายเหลี่ยมนี้เข้าชิงบ้านลักซี่
ไม่น่ารอดฮะ แตก ยาก
ระเบิดไปแล้วแล้วรูปร้อนเรียบคาบ้านครับออกอันดับ15 BTR
สวยงามครับแบบนี้และ RQ อยู่ครบ4มี4 kill ด้วยซ้ำครับ
โอ้โห 4-0 เป็นทางฝั่งพาวเวอร์นะคุณเฟรมฮะมาแล้วฮะ
ใช่ครับผมเท่ากันเลยนะเกมนี้4 คนครบด้วยครับและรีดีมขึ้นมาด้านขวาล่างนะสามารถเอาไปเติมได้ครับผม
ต้องฮะ โอ้ต้องบอกว่าโชคดีทางฝั่งตัวเอลวูฟครับไม่เล่นจังหวะ ที่ยังนวลๆอยู่นะเอาจริง
ใช่ครับผมวงดีดขวาคราวนี้พี่ดิวเอ้ยบันเทิงฮะ
ครับ ข้ามน้ำแล้วดู
จัดอยู่นาน
นี่หนึ่งปัญหาคือการข้ามน้ำนะ
ครับผม
ลูปครับดักนาวีที่ริมบึงแล้วตัดมาทางฝั่งตัวซังครับไปล็อกเอเจได้
เอาละครับผมอาร์เชอร์ครับผมหลังจากที่อยู่ค่อนข้างกลางวงใน phase นี้ได้น็อกมาแล้ว DRS โดนน็อกอีกหนึ่งคนมาเฟียนินจาผมเป็นอาร์เชอร์เก็บ double knock ไปแต่ชาร์จไม่ได้นะครับหรือว่าไม่จำเป็นต้องชาร์จด้วยฮะบ้านเขากลางวงครับ
ต้องครับ ต้องครับเหมือนเป็นการยิงขู่ไปซะมากกว่านี่ผู้ชมฮะ
ใช่ครับผม เล่นบนเขาไปครับผมสำหรับทางด้านอาร์เชอร์ครับทิ้งคนหนึ่งไว้ในบ้านครับใกล้ๆ
เส้นครับ
DRS ครับผม ทีมจากประเทศเนปาล
อู้แล้วแกระเบิดใส่ ประตูไว้ก่อนทางฝั่งตัวดันเต้ครับผู้ชมครับเอวันของผมตรงนี้ฮะดันเต้เหลี่ยมใกล้ ขอเดินครับแง้มมาแล้วมาติดครับไปน็อกโซเคได้
ฟุตบอลลีกยังไม่จบกับนาวีนะครับผม นี่ มุมด้านซ้ายของวงครับผม เนาว่าฮะเหมือนจะไหลโอ้ยโดนสเปรย์มาจากไกลๆฮะซินนิเตอร์และคูบอยล็อกให้มุมไม่มีครับผมแล้วฟาเวียนเอาอีกหนึ่งน้อยกับนีม่าที่อาร์เอ็นน็อกไป3แล้วครับ
โอ้โหน็อกไม่พักเลยซินิเตอร์เช็คซ้าย โอ้แล้วมุมไกลเจอสโมกกับหลังสโมกเป็นออเดอร์ผู้ชมฮะ
ใช่ครับผม ออเดอร์เล่นกับหินไปครับผมรอวงอัปเดตในเฟสที่4ครับตรงนี้เขายังอยู่ในวงอยู่นะครับ
ครับ
และดู kill leader ในเกมนี้ครับผมกิววี่2กอไผ่2 D2E 2และลาอุม2ครับ
ต้องครับ
ไทย3คนครับ
เอาสิ
เอาฮะ
ซีเตอร์ครับ เขียบเขากำลังตัดภาพมาโอ้โหฟอรีครับมูฟด้วยรถกัน 3-4 คนคุณเฟรมฮะ
ครับผม
โอ้โหนี่ครับแกไปดันรถใหม่มานี้
เฮ้ย ชนขอบวงมาก่อนนะบ้านนี้ยังไม่มีคนครับ
โอ้ แล้วหมู่บ้านไกลๆด้วยครับอยู่ที่หน้าจมครับ
แม่เบิ้ลเครื่องแรงอยู่ฮะตรงนี้โซเคเข้าบ้านมาก่อนเลยครับปั๊มน้ำให้เต็มครับเลือด HP ฮะตอนนี้วงกำลังอัปเดตในเฟสที่4แล้วฮะ
ครับ
วงจะดีดไปไหนเดี๋ยวเรามาดูกันแล้ววงดีดเข้ากลางอีกหนึ่งข้างบ้านตรงกลางไม่มีคนไปจับจองเลยเหลือจะเชื่อครับผม โอ้อาเชอร์ไม่ไปด้วย แบบนี้ทีมที่เล่นยากที่สุดน่าจะเป็น RRQ Athena ครับผมมุมที่เข้าออกมาเจอซ้ายแอโร่เจอขวาเป็น Elite United Team นะครับ
ครับ
จะเลือกยังไงอะ RQ
โอ้เลโคย่องเข้ามาตรงนี้ผู้ชมฮะ
นาวียังปล่อยไม่สุดนะแล้วโนวาฮะยังไม่จบกับ BB ข้างหลังด้วยนะครับ
ครับ โอ้แล้วเดินช้าแล้วคู่ว่าอะไรโดนดักขอบตรงนี้เว้ยแล้วดูอีกฝั่งหนึ่งก็ลูฟ่าโดนน็อกทางฝั่งตัวคูบอยมาเหมือนกัน
โอ้แล้วดักอยู่นานอยู่แล้วครับผมโนวา
ใช่ครับ
ขอเนตสักลูกก็หลังหิน
อู้แล้วนี่ครับออเดอร์ครับเหมือนรู้ออเดอร์บอกจับไปพี่บาว ออเดอร์แล้วโดนเนตหลังหินตรงนี้
ไม่ถึง
โอ้โหบางไปนิดนึงครับแล้ว
อีกหนึ่งลูกโมโลทอฟโอ้ยสวนกลับมาเป็นทางด้านคูบอยน็อกดาวน์แทนเลยครับ
ครับ โอ้ย
SQX
ผู้จังหวะวิ่งสวนมาจะดันเกินนี้เป็นเนี่ยจากคิวเฟียสวนมาพังเหมือนกันครับโนว่า
ใช่ผมออเดอร์ปั๊มเลยขึ้นมาโดนสเปรย์ผ่านไปน็อกดาวน์จนได้จากซินิเตอร์อย่างด้านหนึ่งนะ47แต่ออเดอร์ส่งทางด้าน SQX น็อกดาวน์ลงไป
อู้แล้วจิมมี่ขอข้ามมาหายหนึ่งครับเป็นทางฝั่งตัวเลจิโดนน็อกจากจิมมี่เหมือนกัน
โอ้แล้วบูโซนบีบมาแล้วครับ บูโซนเดินแล้วครับ
โอ้ ต้องครับบูบีต้องเล่นแล้วมุมนี้ทางฝั่งซินิเตอร์ครับเก็บ47ออกเกมแล้วมุมนี้1-1กันอยู่1-1กันอยู่ไอ้ตัวจังโอ้โหเอาออเดอร์ไม่ลงผู้ชมฮะเหนียวเหลือเกิน
ใช่ครับผมเอาเลยครับผมโนวาก็ยังได้อยู่ส่วนลูฟ่าเหลือคนเดียวของบีบีผมจิมมี่มาแล้วเป็น G9 ตัดลุดได้เหมือนกันครับผม
โอ้แล้ว ต้องครับเหมือนจะมาโยนยายเพื่อนผู้ชมครับทางฝั่งตัวเลจิผู้ชมครับโอ้โหนี่ครับไตมีประโยชน์ เหมือนจะต้องปั๊มแข่งตอนนี้คุณเฟรมฮะนี่ครับกลับไปเทรดยานมา
ใช่ผม เอาแล้วก็โดนยิงมาแล้ว AJ ไปโดนน็อกจากซางอาร์เชอร์ที่อยู่ในวงตอนนี้จิมมี่เฮชอใส่ลีจิโกออกจากเกมไปแล้วลุดไปโดนเก็บโดย
โอ้
G9 จากที่ยิงน็อกไว้ครับ
ต้องรู้ครับคานมาส่งยาไปพันฟาเวทครับไปน็อกนีมาจากดีไอได้เหมือนกัน แล้วเนตลูกนี้หลังหินมาอีกหนึ่งลูกจากออเดอร์ถึงไหม
เรียบ
โอ้โหรีบพร้อมยังฮะดักอยู่นานออเดอร์ครับ
โอ้บูบี้ฮะออกจากสนามในอันดับที่14ครับผมแล้วฟุตบอลลีดโดนน็อกไป1คนจังหวะนี้แล้วฟาเวียนไปเก็บ DRS จนได้หลังจากยิงน็อก5ครั้งครับผม
อู้แล้วหลังแต่ขึ้นสโคปมานี้ทางฝั่งจีนายพยายามกดใส่เจ้าตัวของฟุตบอลลีกครับไข่หนึ่งละวาซิน
โอ้สเปย์ต่อฟุตบอลลีโลซินอยู่ในสมูกรอดเฉยฮะ
แล้ว ตู้ จีนายแกไปขยับตัวเยอะจังครับไม่บรรจงยิงเพราะว่ากลัวโดนสวนชุดเดียวหายเหมือนกันโซเค
ใช่ฮะถ้านิ่งไม่ได้นะ
ต้องโซเคครับพยายามจะเข้าบ้านแล้วปลดวกไว้ก่อนโซเคจะทำทางเข้าบ้านตรงนี้ชมฮะ
โอ้ซ้ายแน่นมากครับผมฟุตบอลลีไหลไปแล้วโลวาซินครับผม AJ ไหลเหมือนกันจากศพของซุงครับผมหรือว่าซังนั่นเอง
ครับ
เอาละฮะฟุตบอลลิสบูโซนบีบหนักนะครับเฟสที่4หนักพอสมควรแล้วฟุตบอลลิสขึ้นรถเวสป้าขับไปโดนสเปรย์จาก
แล้ว
RQ เอโร่แล้วเป็นแอโร่วูฟเก็บ1ก่อน
โอ้
2เลย
โห ตกรถทั้งคู่ยงจังหวะออกจากบ้านสักครู่นี้แล้วตัดภาพมาจีนาย
ใช่ครับผมโอ้แล้วกอเส้นโดนน็อกดาวน์จากทิกซี่ไปโอบอยไปตัดกอเส้นออกจากเกม
อูอาคิวครับแพ็กกันมา3มันจะทิ้งD2E ไว้ปั๊มยาตามสูตรแล้วตรงนี้ผู้ชมฮะ
แล้วบ้านกลางวงไม่มีใครไปเล่นจริงๆอะเหลือจะเชื่อนะผู้ชมครับ
โอ้โหบ้านตรงนั้นหมดเลยพื้นที่ทองของจริงผู้ชมฮะนึกว่ากาทองหล่อ โอ้จีนาย
RQ เลือกที่จะขับ buggy ขึ้นมาแล้วเล่นขอบวงไปข้างหลังมีทีมหมายเลขที่ 25 อยู่ 1 ทีมนะครับผม ประมาณ 2 คนและอีก 1 คนฉีกเข้ามาแล้วครับเบียร์11เซตรถไป โอ้แน่นมากๆครับผมทีมซีเคทมาเลเซียรอดมา 2 คนแล้วต้อง fight กับ RQ อีกแล้วขวาเป็นโนวาออเดอร์ครับ
ถูกต้องครับต้องรอรับให้ดีครับไฟนี้ผู้ชมฮะ
ไอช็อตครับผม
โอ้โหแล้วดูครับเหมือนกันรู้ว่าด้านหน้านี้ครับอีลิทยูไนเต็ดครับ
ผมว่าข้างล่างกับซ้ายล่างต้องตัดกันก่อนครับทำให้ทีมที่อยู่ข้างบนเนี่ยน่าจะเข้าง่าย
โอ้แล้ว D2E คาดมาที่เบอร์หน้าแกนอนพอดีผู้ชมฮะเกือบเห็นเหมือนกัน
เบอร์หน้าหรือว่า D2E จะเห็นก่อนแล้วทีมซีเคทเดินจุ่มบูโซนมาข้างหลังแล้วเหมือนจะเห็นเบอร์หน้าถ้าเปเก็บได้ฮะเลอาโฮโรของ D2E ครับผม M4 เก็บ1น้องแล้วอันนี้โซนแตกแน่นอนครับอีลียูไนเต็ดทีมผมคานไปต่อครับ D2E แล้วเหมือนจะเห็นนะเค
โอ้แล้วเครู้แล้วเคก็เห็นเครู้แล้วมีไฟมาวันนี้แล้วเผาถึงไหมหลังหินมาแล้วฟาเวียนไปเก็บปาติกถึงกันแล้วดูครับเมคูเทปาฟาเวียนลบเหมือนกันผู้ชมฮะ
ใช่ครับผมแล้วอันอึนซูครับผมไปโดนทีทีน็อกดาวน์ลงไปครับอาร์เชอร์ที่อยู่ข้างบนของวงครับผมสเปนโฮโลจังหวะนี้ดีดูอีแล้วเก็บงานเลยฮะเบอร์หน้า
โอ้โหจังหวะตัดมาเข้าหัวพอดีแล้วซูมครับเก็บแท็กซี่มาแล้วซีนิเตอร์ครับไปล็อกออเดอร์ได้เหมือนกันซีนิเตอร์เก็บออเดอร์ออกเกมผู้ชมฮะโนว่าหายอีกหนึ่งผู้ชมฮะ
อีโนนิกไปแถมนั้นโอบอยน็อกดาวน์ลงไปสนะโดนน็อกจากเฟเดอรัลครับผมตรงนี้ครับผมแฟเวียนได้คิวมาเป็นมาติกและบูโซนจุ่มหนักมากครับเมคูได้คิวมาเป็นฟาเวียนหลังจากที่ยิงน็อกไว้ครับ
ถูกต้องครับโอ้โหเลโก้ครับหายอีกหนึ่งครับโดนเวโซดุดมาแล้วมุมนี้ดียังคาอยู่ไม่ลุกมาแล้วเอ็กคิวก็จบ12เลย
โอ้อาเชอร์หลังจาก position สวยตอนนี้เหมือนจะเหลือแค่2คนที่อยู่ในวงครับโปเตโต้โดนน็อกไปจากเบียร์11และเรียบร้อยเลยแล้วโอบอยออกจากเกมไปแล้วระเบิดลูกนี้ถึงไหมสนันไหลตายไปจากบูโซนแล้วเป็นเฟเดอรัลเก็บจีนายได้ครับผม
โอ้แล้ววิลเลกุด โอ้โหจังหวะแต่ลุกไปวิลเลกุดครับหลังแตกแล้วเป็นครับตัวเครมจงครับเคเราชกอยู่แล้ววูดีทูอีครับไปเก็บวิลเลกุดออกเกมเหมือนกัน
ใช่ครับผมโอ้ดีไอจบไปแล้วในอันดับที่10มุมนี้ทิกซี่โดนเก็บไปด้วยครับผม ขึ้นมาโนวาอันดับที่10ครับขออภัยคิวฟีดีเลยและสปาวโดนน็อกไปดีดูอีโดนน็อกเช่นเดียวกันเซเตอร์โดนสวนกลับมาจากทางด้านของ
แล้วตัว
RQ เลยครับ
โอ้โหแล้วทางฝั่งซีนิเตอร์วันนี้ก็คือเก็บจิมมี่แล้วดูคิวฟิวประชานี่หนึ่งหนึ่งจังหวะนี้โอ้โหไปเจอสองคนหลังหินก็เป็นเอวันแล้วเคลฟจวงมานี้หลังหินแจ็คขึ้นมาโดนเนี่ยจะยังไม่ตายไปเจอไวช็อตหลังสโมก
ใช่โอ้แล้วถูตรงนี้ฮะเละเทะหมดเลยทุกทางครับผมและอีลิทจบไปก่อนครับตรงนี้แล้วสเปรย์ของไอจอดลากมาบูโซนกินหรือว่าอาร์คิวเบียร์11ได้ไหมได้ไหม
ลากมาแล้ว ไม่รู้อย่างดีเลยเจ้าคิวฝีขออภัยจริงๆตรงนี้
ได้ไหมไม่รู้ ไม่ได้หรือเปล่าได้ไหมได้ครับผม
ได้ครับโอ้รออยู่3วันแล้วไทยเขาสกี้ชมครับไปเก็บซูเปอร์อูด้ามาแล้วเมคูไปเก็บฟันนอลออกเกมเหมือนกันแล้วบีเอ็ดจัวเข้าพุ่มมา โอ้โหมันนอนแอบครับจังหวะตัวแจ็คครับแจ็คอีกแล้ว
โอ้แจ็คนี่คือ key man ของทีมเอวันของแท้ทรูครับท่านผู้ชมครับชุบขึ้นมาได้หมายแล้วกอไผ่ไปส่งทางด้านเมโคจะเกมไป
อุ้ยแล้วเนต
A1 จบเหมือนกันหรือเปล่า
จากแจ็คเกือบเหมือนกัน
เบียร์11สเปย์อยู่ขึ้นมา A1 เทเตอร์ไหลไปลูปอีสปอร์ตจบไปเหลือ4ทีมมาคิวยังอยู่และเอิร์นี่โดน G69 ฮะ
โอ้แล้วมุมนี้ครับแจ็คครับแจ็คจะส่ง RQ กลับหรือเปล่าแจ็คลูกนี้ครับ A1 เป๊ะเรียบร้อยฮะโอ้โหจังหวะชุบช้าพี่มา
องค์ที่4เหลือ3ทีมแล้วพาวเวอร์ครบทีมอยู่ในบ้านนะผู้ชมครับ
โอ้โห พาวเวอร์รอจังหวะแล้วดูครับออกมาล่าพี่มามาแล้วครับพี่มา
เอวัน
ก็ลูดเดียวจากไอครับหายหมดเลย
นี่ไงไอ แล้วเบียร์11เหลือคนเดียวครับผมเอาละครับไก่จะอยู่ที่ใครฮะท่านผู้ชมครับมันคงไม่ยากนะ 4-1-1 ท่านผู้ชม 4-1 แล้วตายไป1คนอาเชอร์เมื่อสักครู่นี้
4-1 โอ้เลินเช็คครับ
เบียร์11ครั้งที่แล้ว RQ ได้ครั้งนี้ อย่าพลาดเอง แค่นั้นเองฮะ Power ตรงนี้
โอ้ชุดแรกครับหมดลาครับบีเอ็ด
4-1 เรียบร้อย Power 88 KBS ทำได้ครับผม มีแค่กี่คิวเองนะ3คิวเอ้ยไม่หมายถึงวงสุดท้ายอะ3คิวแต่วงแรกได้
ใช่ครับ ไม่ ครับ
4โอ้ ท่านผู้ชมครับแบบนี้เป็นผลดีครับผมจากทีมประเทศไทยครับทั้ง2ทีมเลย RQ 2 Power 1ครับผม โอ้โหพี่ดิวฮะเป็นไงบ้างฮะเกมนี้
มันนะเอาจริง คือวันนี้ RQ เล่นมันมากเขาตีเข้าอะไรตีเขาเจออะไรตีตีหมด
ครับผม
แล้วจังหวะจาก BTR ครับเสร็จปุ๊บไปเจอเฟอร์บริต
ใช่ครับ
ขึ้นเขามาเจอนูนัวกันหลังสโมก แล้วมีแอโร่วูฟนะครับผมมีทางฝั่งของตัว
A1
เอวันนะฮะ
ทีมซีเคทก็มี
มีสเกตผมมายิงด้วย
ใช่แล้วก็มีอีลิท
ถูกต้องครับโอ้โห
เยอะมากข้างล่างอย่างที่เห็นนะวงมันดีดไปดีดมาเนี่ย
ต้องครับ
2เฟสแรกมันกากอยู่เท่ากับว่าวงตั้งแต่3มาดีดขวาหมดเลยขวากลางกลางกลางสุดท้ายบ้านตรงกลางวงไม่มีใครหลายๆทีมที่มีรถหรือว่าหลายๆทีมที่ไม่มี position เล่นแล้วมีรถเนี่ยผมว่าน่าจะเสียดายเหมือนกันแต่ใครจะไปคิดนะฮะบ้านตรงนั้นยังไงต้องมีฮะกลางวง
ใช่ครับ เฟส 5เข้าบ้านไม่มีใครอยู่
และเป็นพาวเวอร์ที่เดินมาจากนอกวงเข้าบ้านได้เฉย
เพราะว่ามวยไปเล่นบนเขาเยอะนะฮะโอ้โห
ใช่ นะครับผมนั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเกมที่3แผนที่ซานฮอกแต่อย่าลืมนะท่านผู้ชมครับ ยังเหลืออีก3เกมให้ลุ้นกันต่อไปตอนนี้เราขออนุญาตพักกันสักครู่แล้วไปดูบทวิเคราะห์จากพี่บอมกันครับ
เอาละครับเพื่อนตอนนี้นะครับทั้งหมด 24 ทีมนะครับแข่งครบแล้วนะครับคนละ 2 เกมนะครับคะแนนตอนนี้ครับที่1นะครับก็เป็น 4AM จากจีนนะครับส่วนทีมไทยนะครับ RRQ Athena Thailand ครับอยู่อันดับที่3นะครับ Power 88 ที่4นะครับแล้วก็ทีม Secret จีน Thailand อยู่อันดับที่7นะครับแล้วต่อไปนะครับเป็นเกมที่4นะครับผมจะลงวันพรุ่งนี้เช้านะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาเจอกันนะครับเดี๋ยว ฝากเพื่อนกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ